ค่ะคุณผู้ชมขามาตามนัดค่ะช่วงกาลเวลาพาคุยนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับต้องบอกว่านางร้ายหน้าดุสาวเง็กกัลยาค่ะที่ตอนนี้ก็บอกว่าโอ๋ยหมดแรงบู๊แล้วอะไรยังไงติดตามได้ในกาลเวลาพาคุยเลยค่ะ กาลเวลาพาคุยวันนี้จะพาไปคุยกับนักแสดงมากความสามารถอย่างเง็กกัลยาเลิศเกษมทรัพย์ที่เริ่มต้นเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 16 ปีจากการถ่ายแบบโฆษณาและแสดงภาพยนตร์อย่างเรื่องคู่แท้สองโลกซึ่งเธอเป็นนางเอกคู่กับก้องสหรัฐสัคปรีชาที่ถือเป็น masterpiece ของเธอเลยก็ว่าได้ก่อนจะเข้าสู่การแสดงละครเรื่องแรกสุดดราม่าที่เป็นที่จดจำอย่างเรื่องด้วยสองมือแม่นี้ที่สร้างโลกแล้วก็หันมาพลิกรับบทร้ายแบบร้ายเผ็ดดุจริงๆสมกับหน้าตาสวยเฉี่ยวของเธอเรียกได้ว่าบทนางร้ายแอคชั่นสุดโหดบู๊สนั่นจอแล้วก็ต้องเป็นสาวเง็กกัลยาเลิศเกษมทรัพย์คนนี้เท่านั้น แต่ใครจะคาดคิดคะว่านางร้ายในจอเนี่ยจะมีชีวิตจริงที่สุดเศร้าด้วยชีวิตรักที่ถูกนอกใจจนต้องเลิกราช้ำหนักกว่าเดิมไม่ได้เจอหน้าลูกชายถึง 8 ปีเต็มแต่วันนี้ค่ะเง็กกัลยาก็ strong มีรักครั้งใหม่ที่รักมานานถึง 15 ปีแถมตอนนี้ก็ได้เจอลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแล้วด้วยแม่แต่ก็ไม่วายมีข่าวแสบๆคันๆอีกค่ะลองไปฟังคำตอบตรงไปตรงมาตามสไตล์เธอกันค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่จำได้เลยพี่เกจะชอบเล่นละครบู๊นะ
อืม
บู๊นะเกือบทุกเรื่องเลยแต่ว่ามีช่วงหนึ่งก็หายไปหลายคนมองว่าเอ๊ส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมขาดาราที่ ติดลมบนแล้วอะ
อืม
แล้วบางทีหายไปเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยกล้ารับบทแม่เท่ากับไอ้ที่เป็นบทแม่เลยอะ
ก็มันก็ต้องอยู่แล้วล่ะมันไม่รู้จะลงอะไรไงก็คือจริงๆแล้วก็เขาก็จะไม่รู้ว่าลงอะไรจะไปลงตัวไหนมันยังช่วงมันจะมีช่วงชีวิตคนมีช่วงก้ำกึ่งอะช่วงก้ำกึ่งที่แบบยังไม่รู้จะเป็นตัวไหนดี
นะ อืม อ๋อ
แก่ก็ยังไม่แก่
ค่ะ
คือจะลงอันนี้ก็ไม่ได้แล้ว มันก็เป็นช่วงเวลามีช่วงหนึ่งแหละของคนอะ
ค่ะ
แล้วพอเราก็มาเห็นคนเริ่มรับว่ะก็มัน อ่ะรุ่นน้องมารับละ เล่นซะเลยแล้วกัน
รุ่นน้องเราด้วยรุ่นน้องพี่เง็กด้วยอย่างเงี้ยมารับเป็นแม่เลย
เออก็หลายคนก็โดนกันหมดก็ต้องเล่นน่ะจ้ะก็ต้องเล่นไปดีแล้วล่ะ
แล้วจาก
ทำงานดีกว่าไม่มีงานทำ
แล้วบทแม่ยากไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกๆก็ต้องปรับอะค่ะตอนแรกก็ปรับอยู่เหมือนกันตอนแรกก็ยังหูลูก อึก็ปรับพอเรามาเอาวะมันพอได้ไปเรื่อยๆมันก็ชิน ได้อยู่แล้วลูกเราเริ่มเป็นวัยรุ่นด้วยไงโตอะไรเงี้ยก็ได้
อ่า
พอถามถึงบทแม่ที่บู๊สู้แหลกแล้วก็พี่เง็กแกสตันไป3 วิแล้วตอบแบบนี้ค่ะ
คิดว่าได้ไหมอะ อายุงี้วิ่งวิ่งไหวไหม
พักก่อน
สบายแบบสบายแล้วบูไม่เยอะแล้วไม่ไหววะ
สบายๆเนาะ โอ้โห
เยอะแล้วอะ
แหม แต่ที่จริงแล้วพี่ก็ไม่ได้ดุนะคะวันนี้เรามานั่งคุยกัน
ไม่ได้ดูหรอกหน้าเป็นอาวุธมีหน้าเป็นอาวุธไงหน้าเป็น
นะก็เลยแบบว่าได้รับบทที่แบบว่าเฉียวๆ
ประมาณอย่างนี้
แล้วหน้าอย่างปอเปียะน่าจะเป็นนางเอกได้ไหมคะ
ไปเลยลงไปเลย ไปสมัครข้างล่างเลย
นี่หนูหวังมากเลยนะเนี่ย
เดินผ่านเข้าห้องสมัครเลย
แต่ไม่ทันละเผาผลาญน้อยขึ้นทุกวันทุกวันละโอ้โหวันนี้นั่งคุยกันน่ารักน่ารักเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราก็จะเอาเรื่องราวของพี่เง็กมาอัปเดตใหม่
ค่ะ ได้เลยจ้ะได้เลยยินดีเสมอค่ะ
นะคะวันนี้ก็ กาลเวลาพาคุยขอขอบคุณพี่เง็กมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แค่ปรับตัวรับมือให้ได้ แล้วเดินหน้าลุยให้เต็มที่ จึงไม่แปลกใจว่าทำไมนักแสดงมากฝีมืออย่างเง็กกัลยา ถึงเข้มแข็งกลับมาสดใสได้อีกครั้ง แถมยังไฉไลกว่าเดิมด้วยแหละค่ะ ชีวินสาลีถ่ายภาพ กาลเวลาเสาเรือน ยกทัพข่าวเช้า PPTV HD รายงานค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยนะคะสตันจริงๆค่ะสตันเป็นหลายวิเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าพี่เงก็กลับมาสตรองได้เหมือนเดิมขอเป็นกำลังใจให้นะคะตอนนี้หมดเวลา